เริ่มรับฟัง
คำแนะนำ แต่การปฏิบัติกรรมฐานของทุกท่านที่ปฏิบัติที่นี่ ในช่วงเวลาปฏิบัติจริงๆ เพื่อเป็นการฝึกมโนยิทธิ แต่ถ้าว่าก็น่าจะศึกษากรรมฐานโดยส่วน อื่นๆไว้ด้วยเพราะกรรมฐานในพุทธศาสนา หลักใหญ่จริงๆมีสี่สิบแบบและสี่สิบกอง วันนี้ก็จะพูดถึงอีกกองกองหนึ่งคือว่าเป็นจาคานุสติกรรมฐาน คำว่าจาคาคือการบริจาค หรือการให้ทาน ตอนนี้การคำว่าจาคานุสติกรรมฐานก็หมายความว่านึกถึงการให้ทาน ทานการให้ถ้าเราคิดอยู่ว่าจะให้ คำว่าคิดก็ไม่ได้หมายความว่า จะต้องคิดทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่จำเป็นอย่างนั้น เป็นแต่เพียงอารมณ์จิตเราคิดว่าถ้าใครมีทุกข์ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะสงเคราะห์ได้เราจะสงเคราะห์ เราจะสงเคราะห์คน เราจะสงเคราะห์พระ เราจะสงเคราะห์สัตว์จิตคิดอย่างนี้เสมอ ท่านเรียกว่าจาคานุสติ ก็สำหรับจาคานุสตินี่แต่ถ้าจะกล่าวโดยผล คือผลแห่งการคิดบริจาคนี่ได้เคยกล่าวมาแล้วในตอนต้น ตอนที่แล้วมาว่าพระติสสะ ท่านแต่ว่าท่านนั้นถ้าไม่เคยคิดว่าจะบริจาค มาคิดเอาแค่ปัจจุบันทันด่วน ท่านเป็นคนยิงนกขาย ฆ่านกขาย แล้วก็บังเอิญพระอรหันต์ไปบิณฑบาตที่บ้านท่าน แต่ความจริงที่บิณฑบาตท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นพระอรหันต์ เวลานั้นเมื่อท่านเห็นพระมาบิณฑบาตท่านมีความรู้สึกว่าเราทำบาปทุกวัน บุญเราไม่เคยทำวันนี้พระมาโปรดถึงบ้าน เราก็อยากจะทำบุญ จึงรับบาตรจากพระอรหันต์มา แล้วก็สั่งแม่บ้านให้ทำอาหารดีที่สุดด้วยเนื้อนกที่จะยิงมา แล้วก็เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถวายพระไป พระพุทธเจ้าจะบอกว่าเป็นทานที่เป็นปัจจัยได้ท่านได้พระอรหันต์คือการถวายทานครั้งนั้นครั้งเดียวในชีวิต ต่อมาเกิดในชาติใหม่พบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้า ฟังเทศจบเดียวมีความเลื่อมใส ขอบวชในพุทธศาสนา แล้วต่อมาที่ก็เป็นพระอรหันต์ปริสมิทายานพร้อมกับการนิพพาน ซึ่งมีพระไปถามว่าบุญญกรรมอะไรที่เป็นปัจจัยพระติสสะได้พระอรหันต์นิพพาน พระพุทธเจ้าตรัสว่าเพราะกรรมที่พระติสสะใส่บาตรพระอรหันต์ครั้งเดียวในชีวิต ไม่จะว่ากันไปทานบารมีนี่ก็เป็นปัจจัยทั้งเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงคือเป็นพระอรหันต์ แล้วเราจะไปดูคนอีกพวกหนึ่งซึ่งมีความสุขมากนั่นคืออนาถบิณฑิกเศรษฐีกับนางวิสาขามหาอุบาสิกา ทั้งสองท่านนี่ถ้าดูในพระสูตร จะปรากฏตามเรื่องราวของท่านความสนใจอย่างอื่นของท่านน้อยกว่าทานบารมี จิตมีความคิดอย่างเดียวคือการบริจาคทานการสงเคราะห์ ฉะนั้นอาศัยจิตเมื่อคิดจะบริจาคทานของท่านมีอยู่จิตใจมีความชุ่มชื่นจิตใจมีความเยือกเย็น ในเมื่อฟังเทศจากพระพุทธเจ้ากันแรกพอเทศจบปรากฏว่าทั้งสองท่านได้พระโสดาปัตติผล ก็รวมความว่าจาคานุสติมีผลมาก แต่ได้พูดถึงการคิด การคิดถึงจาคานุสติ ก็ไม่มีอะไรมากอนุสติแปลว่าตามนึกถึง ในการคิดถึงการบริจาคทานการให้การสงเคราะห์มันก็เป็นศัตรูกับโลภะความโลภ ปกติการที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ต้องเกิดเป็นคนบ้างเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างอย่างนี้ดี แต่ว่าถ้าบังเอิญบาปที่เป็นอกุศลส่วนใดส่วนหนึ่งบังคับใจ ทำให้เราเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างอย่างนี้มีทุกข์หนัก แต่มันก็มีความจำเป็นในขณะที่เราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ เราจะเลือกเกิดเฉพาะความเป็นคน เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมนั้นไม่ได้ ทั้งนี้ก็ต้องดูกำลังใจของเรา เราจะไปดีหรือเราจะไปชั่วอยู่ที่กำลังใจ เพราะว่าเมื่อร่างกายมันตายแล้วร่างกายมันตายแต่จิตใจมันไม่ได้ตายไปด้วย ถ้าเวลาจะตายจิตใจคบบาปอกุศลมันก็พาไปอบายภูมิมีนรกเป็นต้น ถ้าจิตใจคบกุศลกรรมความดีมีทานเป็นต้น ก็ไปสวรรค์บ้างไปพรหมโลกบ้าง รวมความว่าการตายของร่างกายไม่ถึงที่สุดของชีวิต นี่ก่อนที่เราจะตายสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆในกรรมฐาน ก็คือจาคานุสติ จาคานุสติไม่เหมือนศีลานุสติ ศีลานุสติถ้าทำบ้างบกพร่องบ้าง สิกขาบทสิกไหนสิกขาบทไหนบกพร่องสิกขานั้นเป็นโทษ จุดที่เราบกพร่องเป็นโทษแต่ว่าจาคานุสติไม่มีโทษ เพราะเรานึกแต่จะให้อย่างเดียวการนึกจะให้ ก็เป็นการทำลายโลภะความโลภเพราะเพราะโลภะความโลภอยากได้ของเขาเข้ามา มาเป็นทรัพย์สมบัติของตนโดยไม่ชอบธรรม แต่จาคานุสติอยากจะให้เขาให้มีความสุขอันนี้เป็นการตัดความโลภในตัว ในเมื่อจาคานุสติตัดโลภะความโลภก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้บุคคลเราเข้าถึงนิพพาน ตอนนี้ สำหรับการคิดจะให้ถ้าจะกล่าวถึงบารมีสิบ ท่านบอกว่าคนที่จะไปนิพพานได้จริงๆต้องมีบารมีสิบครบถ้วน ถ้ามีบารมีสิบไม่ครบยังไปนิพพานไม่ได้ หรือว่ามีบารมีสิบครบถ้วน แต่ถ้าว่ากำลังบารมียังไม่เต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ยังไปนิพพานไม่ได้ เราก็มาดูกันเรานึกว่าจะให้ไม่ใช่นึกอย่างเดียว บางโอกาสเราก็ได้มีโอกาสให้ด้วยขณะไหนที่มีโอกาสให้ขณะนั้นเป็นทานบารมี ทีนี้เรามาดูบารมีสิบเทียบกับทานบารมีจะเทียบบางข้อให้บรรดาท่านพุทธบริษัทตามไปคิดมันก็เหมือนกัน อย่างพระพุทธเจ้าบอกว่าหนึ่งต้องมีทานบารมีเต็ม สองต้องมีศีลบารมีเต็ม สามมีปัญญาบารมีเต็มและมีอุเบกขาบารมีเต็มมีเนกขมะบารมีเต็มอย่างนี้เป็นต้น รวมความอย่างไหนนั้นก็ตามทั้งหมดต้องเต็มในปณิพพานได้ อันนี้บังเอิญเราเจริญกรรมฐานได้จาคานุสติกรรมฐาน เราใช้อารมณ์ของเราคิด คิดเพื่อความเป็นสุขของเราและคิดเพื่อความเป็นสุขของเขา คิดว่าวันนี้เราก็มีกินพอกินพอใช้ แต่มันอาจจะน้อยไปหน่อยถ้าบังเอิญมีใครก็หิวโหยมามีความทุกข์มา เราอาจจะแบ่งอาหารที่มีน้อยและให้เขาบ้างเราบ้างพอประทังชีวิต การคิดอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความสุข ต่อต่อมาเมื่อคิดแล้วถ้าบังเอิญมีคนที่มีความทุกข์ยากมาจริงๆอย่างขอทานเอางี้ก็แล้วกัน อย่างขอทานนี่มาขอทานเรา เวลาที่เราให้ทานบารมีทุกอย่างต้องครบถ้วนบริบูรณ์ อันดับแรกทุกคนที่จะให้ทานได้ต้องเป็นคนมีปัญญาบารมี เพราะปัญญาบารมีนี่เป็นบารมีใหญ่ ถ้ามีปัญญาบารมีอย่างเดียวอีกเก้าบารมีครบถ้วนทั้งหมด เพราะปัญญาควบคุม ถ้าขาดปัญญาบารมีเสียแล้วเราไม่สามารถจะให้ทานได้ เพราะทุกคนหาทรัพย์สินมาด้วยความยากลำบาก ถ้าเราจะให้ทานคิดว่าทรัพย์สมบัติที่ได้มาด้วยความยาก เราก็ไม่ควรจะให้ใครต่างคนต่างหาต่างคนต่างใช้ แต่ว่าอาศัยปัญญาบารมีสร้างกำลังใจอย่างอ่อน ให้ก็เกิดมีความรู้สึกว่าทานเป็นปัจจัยของความรัก ถ้าคนเราจะมีความรักในกัน ความเป็นศัตรูในกันก็ไม่มี ต่างคนต่างเป็นมิตรกันต่างคนต่างเห็นหน้ากันยิ้มแย้มแจ่มใสก็หากันอารมณ์ก็เป็นสุข นี่ปัญญาบารมีจะตัดสินใจให้ทาน ว่าให้น่ะดี ดีกว่าไม่ให้ศัตรูน้อย ในบริการหนึ่งคนจะให้ทานได้เพราะอาศัยมีเมตตาบารมีเมตตาแปลความรัก คนที่เรารักสัตว์ที่เรารัก ในเมื่อเห็นที่เขามีทุกข์เราก็สงเคราะห์โดยการให้ ในการให้คนที่เรารักนี่เราจะทำลายศีลหรือเปล่าเราคิดอยากจะฆ่าเขาไหมไม่มีในเวลานั้นเพราะเรารักเขา เพราะคนที่จะให้ทานสมมติว่าถ้าเขาของเขามีเราคิดจะขโมยเขาไหมเราก็ไม่มี จะรวมความว่าการให้ทานมีศีลบารมีแน่ ต่อไปก็เนคขมะบารมี เนคขมะความบารมีคืออดใจในด้านของ ของนิวรณ์ห้าประการมีความรักในระหว่างเพศเป็นต้น นี่ในขณะที่เราให้ทานเรามีความรักเรามีความสงสารให้เขาเวลานั้นกามารมณ์ไม่เกิดกับใจของเรา เป็นอันว่าเวลานี้ก็มีเนคขมะบารมี แล้วก็ต่อไปเป็นปัญญาบารมีปัญญาบารมีก็คิดต่อไป ว่าถ้าการเราให้ทานนี้นอกจากจะมีสุขในชาติปัจจุบันแล้ว ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทานังสกโสทานัง ทานต้องเป็นบันไดให้ไปเกิดบนสวรรค์ปัญญาคิดไปอีก ต่อไปเมื่อกำลังบารมีมีความเข้มข้นเข้า ปัญญาก็จะมีความรู้สึกว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นนางฟ้าก็ดี เป็นพรหมก็ตาม มีความสุขพอสมควร แต่ความสุขของความเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมนั้นไม่ยั่งยืนนัก ไม่มีการความสุขตลอดกาลตลอดสมัยสู้นิพพานไม่ได้ ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท เกี่ยวกับการกำลังจะให้ทานก็ดี หรือคิดจะให้ทานก็ดีหรือว่าให้แล้วก็ตาม ถ้าคิดว่าการให้ทานอย่างนี้เราทำเพื่อพระนิพพาน อย่างนี้ถือว่าบารมีของบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าถึงขั้นปรมัตถบารมี และคนที่มีกำลังใจถึงขั้นปรมัตถบารมีนั้นเป็นบุคคลที่มีโอกาสในการที่จะสั่งสมบารมี ให้เข้าถึงนิพพานได้โดยง่าย ว่าการบกพร่องอาจจะมีเล็กน้อย อันนี้แต่ว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทุกคนตั้งใจมาเจริญพระกรรมฐาน ที่ถ้าหากว่าการคิดไม่ให้ทานเป็นของดี การให้ทานนี่ไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้ไปเกิดเป็นนางฟ้าก็ได้ ถ้ากำลังใจมั่นคงในทาน มีความหนักแน่นพอไปเกิดเป็นพรหมก็ได้ ตอนนี้ว่าตามเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเรื่องพระติสสะ ว่าการให้ทานของท่านเป็นปัจจัยให้ได้เป็นอรหันต์ในชาติสุดท้าย รวมความบารมีแห่งการให้ทานเป็นปัจจัยเราถึงนิพพานได้เป็นอรหันต์ได้ กำลังใจของเราจะมีความเฟื่องฟูมีอารมณ์เป็นสุข จิตใจก็มีความสบาย ฉะนั้นการให้ทานของบรรดาแต่พุทธบริษัทหลายที่จะให้มั่นคง เอาอย่างนี้ ถ้าประสงค์ให้จาคานุสติมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทานการคิดถึงทานอย่างเดียวอารมณ์จิตจะเป็นฌานไม่ได้ แต่กำลังใจก็ไม่ต่ำ กำลังใจสามารถเข้าถึงอุปจารสมาธิได้ ถ้าหวังการให้ทานเป็นฌานเป็นจาคานุสติเป็นฌานจริงๆแล้วก็นึกก่อนภาวนาทุกวันที่เราทำจะเป็นเวลาไหนก็ได้ตามใจท่านตามท่านมีความสุข จะเป็นวันไหนก็ตามก็ถือว่าวันนี้เราจะให้ทานวันพรุ่งนี้เราจะให้ทานให้ทานในการก่อนก็ตาม ก่อนที่จะทำสมาธิ นึกถึงทานการบริจาคที่เราทำ ในเวลาไม่ได้ทำสมาธิอย่างปกติอย่างฝึก นั่งอยู่ก็ตามนอนอยู่ก็ตามถ้ามีอารมณ์ว่าง ว่างจากการคิดอย่างอื่นว่างจากการงานก็คิดทานที่เราให้มาแล้ว เราเคยให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานบ้างไหม จิตใจก็รับทราบว่าสัตว์เดรัจฉานเราเคยให้ เราให้ทานกับบุคคลผู้ยากจนเข็ญใจบ้างไหม จิตก็จะยอมรับด้วยความจำได้ว่าเคยให้ เราเคยถวายเราเคยใส่บาตรหน้าบ้านใส่บาตรที่วัดบ้างไหม อย่าลืมว่าการใส่บาตรที่วัดใส่บาตรข้างบ้านอันนี้เป็นสังฆทาน ก็ถือจิตก็ยอมรับว่าเราเคยใส่บาตรแล้วเป็นสังฆทานสังฆทานมีอานิสงส์ใหญ่ เราเคยถวายสังฆทานในวัตถุต่างๆมีพระพุทธรูปมีผ้าไตร ถ้าไม่มีผ้าไตรแค่มีผ้าจีวรและสบงตัวหนึ่งแล้วมีวัตถุต่างๆมีบ้างไหม จิตก็จะยอมรับว่าสิ่งนั้นมี ตอนนี้จิตใจเราก็นึกถึงทานที่เราชอบทั้งหมด แต่ว่านึกทั้งหมดจะรวมตัวไม่ได้ก็ช่างเอาเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราถวายทานกับพระสงฆ์ หรือถ้าไม่เคยถวายทานกับพระสงฆ์ก็ถวายให้แก่คนให้แก่สัตว์แต่ความจริงก็ทุกคนเคยถวายทานพระสงฆ์แล้ว เอานึกถึงถวายทานพระสงฆ์ก็แล้วกันเพราะกำลังสูงมาก นึกถึงภาพนั้น ว่าทานอย่างนี้เราเคยถวายพระสงฆ์ และทานอย่างนี้ที่ถวายแล้วเป็นสังฆทานเพราะเป็นอานิสงส์ใหญ่มหากุศลมาก และทานอย่างนี้เช่นการก่อสร้างจะสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิสร้างท่าน้ำสร้างสะพานสร้างส้วม ทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม เราให้แล้วอันนี้เป็นวิหารทานเป็นกำลังทานที่สูงส่งมาก รวมความเราก็นึกถึงทานสองทานว่าเราเคยให้นึกถึงภาพ หลังจากนั้นก็เริ่มภาวนา เวลาภาวนาถ้าใจยังนึกถึงภาพที่ให้ทานได้อยู่จำไว้จำภาพไว้นึกถึงภาพนั้น เวลาภาวนาก็ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เวลาให้ใจเข้าเข้านึกถึงพุทธให้ใจออกนึกโธ เวลานั้นเราจะเห็นภาพพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปด้วยก็ได้ หรือเห็นภาพถวายสังฆทานที่มีพระพุทธรูปด้วยก็ได้ หรือว่าเอิญจะนึกถึงภาพที่ถวายทานแต่ไม่มีพระพุทธรูปก็ไม่เป็นไร การภาวนาพุทโธไม่ขัดกับอะไรทั้งหมดดีทั้งหมดส่งส่งเสริมทุกอย่าง ก็ภาวนาว่าพุทโธ เมื่อภาวนาแล้ว เมื่อภาวนาไปภาวนาไปบังเอิญภาพที่เรา
โอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลและก็สมาทานพระกรรมฐานแล้ว การเจริญพระกรรมฐาน เป็นการรวบรวมกำลังใจให้จุดที่ศูนย์ใดศูนย์หนึ่งโดยเฉพาะในด้านที่เป็นกุศล นี่ในเฉพาะสมถะภาวนา ถ้าเป็นวิปัสสนาภาวนาก็ใช้ปัญญาเพื่อพิจารณาหาความจริงให้พบ มันจะได้หมดทุกข์ คนเราที่ยังมีความทุกข์อยู่ก็เพราะอาศัยมีความโง่เป็นปัจจัย ถ้าหมดโง่ซะแล้วมันก็หมดทุกข์ ความเดือดร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นกับพวกเราที่เราเอาใจเข้าไปร้อนเข้าไปรับนั่นมันเป็นอำนาจของความโง่ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอวิชชา นี่การเจริญภาวนาเป็นการทำลายอวิชชาให้สิ้นไป หรือว่าที่เราเรียกกันว่าวิปัสสนาญาณ แต่ว่าวิปัสสนาญาณนี่จะไต่เต้าขึ้นมาได้จะถึงวิปัสสนาแจ่มใสก็ต้องมีทานบารมีครบเป็นการตัดความโลภ มีศีลบริสุทธิ์ แล้วก็มีฌานสมาบัติเป็นเครื่องทรงตัวที่ปัญญามันถึงจะเกิด อันนี้ทั้งทั้งตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดที่มีความสำคัญ อันดับแรกเราก็ควรจะรวบรวมกำลังจิตด้วยอำนาจเมตตาบารมีอาสมณเณรเปิด หน้าต่างข้างหลังนะ อำนาจเมตตาบารมีนี่เป็นสำคัญที่เคยพูดแล้วในวันก่อน และที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ ถ้าพรหมวิหารสี่เราทรงตัวอยู่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ครบถ้วนบริบูรณ์ เรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่าพรหมวิหารสี่มีครบทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเบกขา ถ้าเป็นวิปัสสนาญาณเขาเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ ตัวนี้เป็นพื้นฐานสำคัญ และว่าความดีที่จะทรงได้นั้นก็ให้บรรดาพวกท่านนั่งนับศีลให้ครบ ว่าศีลเนี่ยต้องนั่งนับกันอยู่ทุกวันนั่งนับกันตลอดวัน ฆราวาสสำหรับฆราวาสเป็นปกติศีลก็คือศีลห้า ถ้าหากว่าจะสมาทานศีลแปดก็ถือว่าเป็นศีลพิเศษเป็นศีลพรหมจรรย์นี่มีอานิสงส์สูงมาก ถ้าเราจะรักษาศีลประเภทไหนก็นั่งนับศีลให้ครบตลอดเวลาอย่าให้มันบกพร่อง ถึงมันเณร ดูศีลสิบ กเสขิยวัตรยี่สิบห้ารวมเป็นศีลศีลทั้งหมดเป็นแปดสิบห้า จะทำเป็นผู้ยี่ผู้ยำวิ่งอย่างเด็กก็ไม่ได้นะ จะลงนรกไปบวชเณรให้มันขึ้นสวรรค์ เดี๋ยวบวชเณรให้มันลงนรก พระก็นั่งนับถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดแต่ความจริงมันไม่ถึงสองร้อยยี่สิบ ถึงสองร้อยเก้าสิบหกนี่เป็นสิกขาบทแน่นอนคือสองร้อยเก้า สองร้อยเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเจ็ดมันตัดทิ้งไปถ้าตัดไปอีกสี่สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบหกสิกขาบทนี้ต้องครบถ้วน นวกวาทมียามว่างอ่านกันเอาไว้ ทุกวันตอนเย็นเราได้ฟังพระวินัยเพื่อความมั่นใจอ่านนวนวกวาทไปด้วย จะได้รู้ว่าศีลของเรามันมีอะไรบ้างถ้าบวชเข้ามาแล้วความศีลไม่ครบลงนรกแน่นอน เพราะมันไม่รู้อะไรว่ามันเป็นศีลนี่มันจะเป็นเป็นคนอยู่ไม่ได้เป็นเทวดาไม่ได้เป็นพรหมก็ไม่ได้ ถ้าไม่รู้ว่าอะไรคือศีลไอ้ความสำรวมความเป็นพระมันก็ไม่มี ไอ้ความโลภมันจะเข้ามาทับท่วมหัวใจ อารมณ์อิจฉาริษยาก็มันจะเกิดขึ้นความประมาทเกิดขึ้นสร้างความชั่วเมื่อใครเขาไปว่าเขาก็หาว่าเขาแกล้งแกล้ง ความเดือดร้อนมันก็เกิด ในเรื่องของศีลพระวินัยนี้ถ้าเราปฏิบัติเสร็จครบถ้วนแล้วหาคนว่าไม่ได้แต่คนดี แต่คนเลวนั้นปล่อยเขาไป คนดีเรากลัวคนดีคือกลัวพระพุทธเจ้าว่า นี่พยายามสิ่งใดที่มันเป็นวิสัยของตัวถ้าหาว่าศีลของเราไม่ครบถ้วนเราก็เอาดีไม่ได้เลยเพราะพระเป็นมีศีลอยู่อย่างเดียวยังไม่เรียกว่าพระ ถ้าเรียกว่าสมมติสงฆ์ยังไม่ใช่ของแท้มันของเทียม อันตรายมากสมมติสงฆ์นี่ลงนรกง่ายเหลือเกิน นี่ถ้าเราได้ฌานสมาบัติท่านก็ยังไม่เรียกพระ ถ้าเป็นฌานโลกี ถ้าได้ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปท่านจึงจะเรียกว่าพระ ฆราวาสก็เป็นพระ พระก็เป็นพระเณรก็เป็นพระ ถ้าหากว่าเราอยู่ในฌานโลกีทำยังไงยังไงท่านก็ไม่เรียกว่าพระยังเป็นสมมติสงฆ์ นี่ต้องระมัดระวังให้มาก ให้การควบคุมกำลังใจให้ทรงไว้ในความดีคือตัวสมาธิจิต ท่านจะทำแบบไหนก็ได้มันมีสี่สิบแบบ และเขาสอนไว้แต่เพียงแบบเดียวเป็นตัวยืนตัวสำคัญคืออานาปานสติกรรมฐานนอกนั้นไปหาเอาเองเพราะตำรับตำรามีแล้ว ว่าการที่จิตมันฟุ้งซ่านไม่ทรงตัวนี่ก็อาศัยอานาปานสติไม่ทรงตัว ถ้าเรามีอานาปานสติทรงตัวเสร็จแล้วจิตมันไม่ฟุ้งซ่านเพราะอานาปานสติเป็นการระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต ในเรื่องนี้ทั้งพูดทั้งเขียนมาเกือบตาย ยังมีคนหลายคนมาถามว่าเอกจะไม่ใช่พวกเรา หนังสือก็มีแล้วฟังก็ฟังแล้วก็จะมาถามว่าทำไมจิตถึงฟุ้งซ่าน พอถามเขาแล้วว่าเลยอยากจะบอกให้แกรีบเดินลงนรกไปซะเลย ถ้าบอกก็บอกแล้วตำราก็อ่านแล้วยังจะมาถามอีกคนประเภทนี้เอาดีไม่ได้ จะดียังไงตามีดูหูมีฟัง ดูก็ดูแล้วฟังก็ฟังแล้วยังไม่รู้ว่าทำไมจิตจึงไม่มันไม่ทรงตัว ก็เพราะดูส่งเดชฟังส่งเดชปล่อยให้มันข้ามหัวไปปล่อยผ่านตาไป นี่การรวบรวมกำลังใจของท่านทั้งหลายจะทรงสมาธิลองดูอย่างนี้ก็ได้ ถ้าอย่างอื่นมันไม่สบาย ถ้าภาวนาด้วยไม่สบายก็นั่งนับหนึ่งถึงสิบนั่งนับหนึ่งถึงยี่สิบถึงร้อยถึงพันถึงหมื่นว่าไป เรื่องกายอะไรมนมนทา โน่นแล้วลอง ยังสนใจในกรรมฐาน ก็ส่งหนังสือไปสักอาทิตย์เดียวแกก็ตอบมา พอได้รับหนังสือแล้วก็จับอานาปานุสติแนะนำให้แกนับหนึ่งถึงสิบแต่ไม่เอาแกนับหนึ่งถึงห้าร้อย พอนับหนึ่งถึงห้าร้อยก็ยังไม่ทันถึงห้าร้อยอารมณ์จิตมันสว่างหลับตาอยู่มีความสว่างคล้ายกับคนคนจุดตะเกียงไว้รอบตัว เมื่อแกก็ตกใจแกลืมตาขึ้นมาความสว่างมันก็หายไปเพราะก็ดับไป เมื่อหลับตาไปใหม่ก็นับหนึ่งไปไปประมาณถึงร้อยแกก็บอกว่าแสงสว่างมันเกิดอีก นั้นถ้าอารมณ์ของสมาธิเกิดขึ้นในเมื่อก็มีอาการแสงสว่างเกิดขึ้นเพราะจิตก็เริ่มเป็นทิพย์ แต่ทางนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคน บางคนมีสมาธิที่ฌานมันก็เลยไปไม่สว่างที่แต่ความสว่างมันอยู่ภายในจิต อานาปานุสติคือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกให้ขอทุกท่านพยายามทรงให้มาก และทำให้คล่องรีบทำให้เร็ว นั่งพอนั่งปั๊บหลับตาปุ๊บจับอานาปานุสติปั๊บให้จิตมันทรงตัวเลย หรือพอนึกพับอยู่ให้จิตมันทรงตัวทันที อย่างนี้จึงจะชื่อว่าเป็นผู้ทรงเข้าถึงสมาธิจริงๆถ้าเรายังนั่งไล่เบี้ยกันอยู่ นั่งนับลมหายใจเข้าหายใจออกไปนับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงยี่สิบนับหนึ่งถึงสามสิบมันก็ยังไม่เอาฐานสักที ถ้าอาการอย่างนี้แล้วก็นั่นยังนานอยู่แล้วก็พยายามทำไปให้ขึ้นชื่อว่าความดีเนี่ย เราทำไปเดี๋ยวเดียวไม่ได้เราทำทำไปทำบ่อยๆไปมันก็มีการสะสมตัวมันก็ดีเองรวมเข้ามาเอง นี่การทรงจิตเป็นสมาธิให้ทุกท่านนึกให้มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนึกถึงศีลให้หนัก พยายามควบคุมศีลให้บริสมบูรณ์บริบูรณ์ อย่าปล่อยให้ศีลนั้นเตลิดเปิดเปิงไป และอย่าไปถืออายุเป็นสำคัญฉันบวชนานกว่านะทำอะไรก็ได้ อันนี้นรกเขาไม่ได้บอกว่าคนบวชนานบวชช้าบวชเร็วมันจะลงนรกไม่ลงนรกพระวินัยยังไม่ให้โอกาสแก่อายุของบุคคล แล้วก็จงจึงอย่าใช้คำว่าลืมอย่าใช้คำว่าเผลอ ลืมหรือเผลอ ตามพระวินัยท่านว่ายังไง สงสัยอยู่ก็ดีไม่รู้ก็ตามพบปรับจะ ถ้าปรับถ้าผิดวินัยก็ตั้งใจไปเลยว่าเราลงเราจะลงนรกขุมไหนกันแน่ ตั้งใจเข้าไว้ว่าตายแล้วไม่เลี่ยบายไม่ต้องพาสุนัขพยายมลงไปเลย เพราะมันลงแน่นอนนี่ความประมาทในพระวินัยมีกันอยู่มาก ในปีก่อนๆรู้สึกว่าจะทะนงตัวกันมากเผลอกันมากก็รู้สึกสลดใจนั่งดูพระมา เห็นว่าทำไมเนาะจึงไม่ได้สนใจพระวินัยถ้าไม่สนใจพระวินัยเอาอะไรไปเรียกว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วถ้าในเข้าศีลห้ามันก็ไม่มีถ้าศีลห้าเราก็ยังไม่ครบแล้วก็ เราจะไปบิณฑบาตกินข้าวเขาได้ยังไง มีศีลห้าครบก็ยังลงนรกมีศีลแปดครบก็ลงนรกมีศีลสิบครบก็ลงนรกเพราะพระมันมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด อันนี้เมื่อเราควบคุมกำลังใจให้ทรงตัวอยู่การควบคุมกำลังใจด้วยอานาปานสติที่มีความสำคัญ นี่ต่อไปถ้าใช้ปัญญาในด้านสมถะภาวนาค้นหาคว้าหาความจริงด้านตื้นๆมาซะก่อน คือมันนั่งนึกดูว่าร่างกายของเรานี่มันสกปรกหรือมันสะอาด ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อไล่เบี้ยไปตามแบบรำคาญเปล่า มันนั่งดูที่อุจจาระของเราสะอาดไหม ปัสสาวะสะอาดไหม น้ำลายสะอาดไหม น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสะอาดไหม เอาแค่นี้ก็แล้วกันเอาอย่างย่อๆถ้าเราบอกคิดว่ามันไม่สะอาดตอบตัวเองก็ถามมันดูมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในร่าง